ทางนี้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  ซึ่ง
อาแปะกวงนี่รวยจริงๆเลยเนาะ ดูสิ บ้านใหญ่โตหรูหรายังกับวังน่ะ ว่าจะได้มีโอกาสมาอยู่บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้บ้างไหมนะ
เจ๊เคยไปวังเหรอ ถึงได้รู้ว่าบ้านแปะกวงใหญ่โตเหมือนวัง
ใครไปเหยียบหางลือให้หยง เลิกขัดคออ้วสักทีได้ไหม
นี่ พวกเลืออยู่ทั้งคู่เลยนะ นี่มันบ้านคนอื่นเขา ถ้าไม่รู้จักเกรงใจก็กลับบ้านกันเลยไป
เกิดเป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆนะเว้ย
อาซีกินเยอะๆนะ อาฉางเยอะด้วย
ไอ้ยา เฉียวดาฮือเดียงซี่อะคิดถึงสมัยนอนน่ะเนาะกว่าจะตั้งโรงงิ้วได้สำเร็จน่ะโอ้ลำบากลำบนแทบตายชี้ช้ำก็ไอ้สิพวกเราใช่ไหมเฮียจะต้องตระเวนไปเล่นงิ้วข้างถนนอยู่ตั้งนานกว่าจะเก็บสตังค์ได้ไปซื้อเศษไม้ด้วยนะ มาก่อทำโรงงิ้วอ่ะเด็กๆสมัยนี้โอ้ไม่เคยรู้เลย
นี่เหมือนกันกับอัวนะ อัวมาเมืองไทยใหม่ๆก็เหมือนกันมันใช่ย่อยนะ อัวต้องเป็นจับกังแบกข้าวสารตั้งหลายปีกว่าจะเป็นยี่ปั๊วได้อ่ะ
ไอ้กังข้อลำบากลำบาก
คนแก่ก็คุยกันแต่เรื่องเก่าๆอะนะเด็กๆเบื่อแย่
ไม่เบื่อหรอกครับดีสิ่งนะครับ พวกผมเนี่ยจะได้ฟังไว้เป็นบทเรียน
โอ้ถุยเทียมอ่ะ ลูกลือเนี่ยปากหวานเอาใจคนแก่เก่งเหมือนกันนะ
รู้จักพูด
ไหนๆก็พูดเรื่องความหลังกันแล้วนะอาชัง อ้วอยากจะทวงสัญญาจากเรือ
คืองี้อาฉางอาซิน หรือน่าจะยกลูกสาวคนไหนเนี่ย ให้อาเพ้งล่ะ
เป็นตายยังไงอ้วก็ไม่แต่ง
พวกเราทุกคนก็ไม่มีใครอยากแต่งงานตอนนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ลือไม่ได้ยินเหรอที่ปาเขาพูดว่าอาแปะกวงเขามีบุญคุณกับพวกเรา แล้วเขาสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันก็คงอยากจะให้ลูกแต่งงานกันจะได้ดองกันไปอีกชั้น
งั้นก็ให้เจ๊หนานแต่งสิ อ้วยิ่งเด็กอ้วไม่แต่งหรอก
ว้าย อ้วแก่กับลือแค่ปีเดียวมันต่างกันตรงไหนฮะ และอ้วนะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อ้วต้องทำอ้วไม่อยากแต่งงาน ตั้งท้องเป็นลิงอุ้มแตงหรอกนี่อ้วไม่เอาด้วยหรอก
ว่า เฮียเพ้งต้องมาขอเจ๊หนานแต่งงานแน่ๆว่ามั่นใจ
อย่ามาเช้าฉุยกับอ้วนะ แล้วลือรู้ได้ไง ว่าเฮียเพ้งเขาจะมาขออ้วแต่งงานฮะ
อ้าวก็เจ้สวยที่สุดในบรรดาพวกเราสามคนนี่นาไม่เห็นอาปาใช้เจ้เป็นนางเอกเหรอ เฮียเพ็งคงไม่อยากได้เด็กกระโปโลอย่างอัว หรือผู้หญิงจู้จี้ขี้บ่นอย่างตัวเจ้ไปเป็นเมียหรอก
โอ๊ยนี่หลอกว่าเจ้เหรอ
เปล่านะ
อ้าวก็รู้ว่ามาเมื่อกี้
เปล่าซะหน่อย
พวกลืมมาพร้อมกันก็ดีละ เดี๋ยวอัวจะได้พูดสักทีเดียวเลย
อัวไม่แต่งนะป้า ยังไงอัวก็ไม่แต่งงานกับเฮียเพ้งเด็ดขาด ถ้าป้าบังคับอัวนะ อัวจะตายให้ป้าดู
พูดอะไรอย่างนั้นละอาหนังไม่เพียงมงคงเลย
อัวก็ไม่อยากให้อาหนานอีแต่งงานเหมือนกันป๊า อัวคิดว่าอาหนานอียังเด็กอยู่อะ
เฮียหลงพูดถูก ป้า เอาไว้อีก10 ปีค่อยมาคุยกันนะป้านะ
นี่ พวกลือฟังอัวพูดก่อนได้ไหม อัวบอกสักคำหรือยังว่าจะให้ลือแต่งงานนะอาหนาน
หมายความว่า เฮียเพ้งไม่ได้มาขออัวแต่งงานใช่ไหมป้า
เปล่า
ต้องเป็นลือแน่ๆ
ของที่อาเพ็งอยากจะขอแต่งงานด้วยก็คือ อาหลา
ป้า สงสารอัวเถอะนะ อัวอยากเรียนต่ออัวยังไม่อยากแต่งงานนะป้า นะป้าอัวยังไม่อยากแต่งงานนะ
อาหลาเอ้ย อั๊วไม่ได้ส่งให้ลือไปตกนรกที่ไหนสักหน่อย
แต่อัวไม่ได้รักเขา เพิ่งจะเห็นหน้ากันไม่กี่ครั้งเองนะป้า
อาหลาแล้วลือมีคงรักแล้วหรือยัง
ไม่มีอ่ะ
เมื่อไหร่เจ๊หลาจะออกมาสักทีนะนี่จะแต่งหรือไม่แต่งก็ไม่รู้เนี่ย
เจ้ เราไปขอร้องป้ากันนะ หรือไม่นะ เราสามคนก็ไปคุกเข่าขอร้องแปะกวงกันเผื่อแปะจะเห็นใจไม่ให้ตัวเจ้ต้องแต่งงาน
นี่จะบ้าเหรอคืนลื้อทำแบบนั้นอ่ะอาแปะกวงเป็นใจให้อ้วแต่งงานแทนอ่ะอ้วก็ซวยนะสิ ให้เจ๊หลาแต่งไปดีแล้ว เรื่องมันจะได้จบ
อ้าวไงพูดเนี่ยอ้วก็นึกห่วงตัวเจ้มันอ้วซะอีก ที่ไหนได้เห็นตัวนี่หว่า
แต่อ้วไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ เฮียเพ้งอ่ะเขาเป็นคนเลือกเจ๊หลาเอง เจ๊หลาก็ยอมแต่งไปซะมันก็เป็นผลดีกับทุกๆฝ่าย อาป้าก็ไม่ต้องผิดคำสัญญา แล้วเฮียเพ้งเนี่ยนะ ก็ทั้งหล่อ ทั้งรวยอ้วก็ไม่เห็นว่าเฮียเพ้งเขาจะมีอะไรไม่ดีตรงไหนเลยนี่
แล้วทำไมเจ้ไปแต่งซะเองอะเห็นเห่อความหล่อความรวยเฮียเพ้งเขานักนี่
อ้วชอบที่เขาหล่อเขารวยก็จริงแต่อ้วไม่ได้อยากได้เงินของเขานี่ ความจริงอะนะ ไอ้เรื่องหล่อเนี่ย มันก็หล่ออยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แบบที่อ้วชอบ เพราะอ้วนะ ชอบแบบหล่อเข้มๆ แบบคนไทยมากกว่า
หล่อเข้ม แบบเฮียหลงอะเหรอ นี่ก็ดีนี่ให้อัวบอกป้าให้นะ
อ้วชอบคนแบบนั้นก็จริงนะ แต่อ้วไม่ชอบเฮียหลงหรอก คนแบบเฮียหลงเนี่ย ทั้งปีทั้งชาติก็ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ อ้วไม่เอาด้วยหรอก